ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านปิยะ กิจนำเห็นประชาชนอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนี้ และก็เห็นถนน ซึ่งมาจากประโคนชัยมาที่บุรีรัมย์
สรุปข้อเท็จจริงครับเรียนเชิญครับ
กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในอดีต อย่างไรก็ตามพื้นที่ดังกล่าว ครอบคลุมพื้นที่ในตำบลเสม็ดจำนวน สองร้อยเก้าสิบ ฉบับ หนึ่งร้อยห้า ฉบับ แบ่งเป็นโฉนดที่ดิน สองร้อยแปดสิบสาม ฉบับ รวมถึงการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.ซึ่งเป็นหนึ่งในขึ้น เมื่อการรถไฟแห่งประเทศไทยคัดค้านสิทธิสำคัญหลายกรณีที่กำหนดทิศทางของข้อพิพาทนี้ และกรมที่ดินได้ดำเนินการแจ้งการเพิกถอน
ทั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแปลงเนี่ยการรถไฟไม่ ไม่ได้คัดค้านเลยนะครับ
สกุลหลุดนะครับโฉนดบางท่านก็เป็นรอยค่อนข้างเก่า แสดงให้ครับ ในทุกๆมิตินะครับเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่เขากระโดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถึงเวลาสำคัญครับที่วันนี้ครับ
ร่วมกับคณะกรรมการสอบสวนทำการตรวจสอบแนวเขตที่ดินบริเวณเขากระโดงผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งคณะกรรมการสอบสวนปรากฏว่าแผนที่ที่การรถไฟกล่าวอ้างซึ่งได้จากสายตะวันออกเฉียงเหนือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ จากการเช่นความยาวของทางรถไฟและแนวเขตที่ดินที่ปรากฏในอย่างไรก็ตามหากการรถไฟมีหลักฐานเพิ่มเติมที่สามารถพิสูจน์
ที่ดินครับ ในวันนี้ที่กรมมีการระวังชี้แนวเขตการรถไฟได้รับรองเขตและก็มีการรับรองว่าไม่ใช่ที่ดิน
ซึ่งทั้งสามคดีเนี่ยกรมที่ดินก็ได้ดำเนินการตามคำพิพากษาไปครบถ้วนแล้วครับแต่เป็นการดำเนินการตาม
ครับที่มีโอกาสได้มาพบปะพี่น้องประชาชนด้วยครับในโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือได้มาพบปะพี่น้องประชาชนครับ
เออกรมที่ดินเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง บรรดาพี่น้องนะครับเป็นลูกคนบุรีรัมย์โดยกำเนิด เกิดมาผมได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการมาประชุมกับพี่น้องของเราวันนั้น อันไหนมันน่าเชื่อถือกว่ากันครับ พอเลือกหาเรื่องที่มาโจมตี ผู้ที่ครอบครองที่ตรงนี้ ได้รับโฉนดนะครับได้รับเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย
ให้มีแผนที่ขึ้นมา พื้นที่ของแผนที่นี้ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าไร่ นะครับเป็นที่ดินของภาคประชาชน ส่วนที่สองเป็นที่ดินของราชการ
ได้ไปนำภาพ ป่าบนภูเขาหรือหลวงพ่อภัทรบพิตร
กับแนวเขตพิพาทเราอยู่ห่างออกไปอย่างน้อยเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ที่ห้านะครับเส้นทางสาย สองหนึ่งเก้า
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับท่านผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ใช้ พื้นที่ในส่วนนี้ซึ่งอยู่ใน พื้นที่ประกาศเป็น
อนุญาตให้ตั้งเป็นวัด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แล้วก็ได้รับการจัดตั้งเป็นวัดที่ถูกต้องก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มันเป็นมุมที่สำหรับเผาศพ
จริงๆเขาเขาขอแค่มาทำทางแค่มาเอาหิน นะครับ
ประมูลงานแล้วก็เอาหินนี้ขึ้น บรรทุกรถไฟให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย
พูดเหมือนอย่างว่าพวกเราที่เป็นเจ้าของที่ดิน พวกเราที่เป็นคนบุรีรัมย์อยู่ตรงนี้เป็นคนชั่ว
มีข่าวสารมาแจกเนาะ ถ้ามีข่าวสารมาแจกเข็นรถเข็นมาเลยแหละ จุดแรกนะครับ จุดสิ้นสุดทางรถไฟ นะครับ ก็พวกเรามาเชิญครับ นิมนต์ลงก่อน <laughs> ทางทางที่ผู้ใหญ่เก่า <laughs> เชิญนะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย ทำไมบอกว่ายังไม่เกินยี่สิบปี นะครับผู้ใหญ่เก่าบอกไว้นะครับ ห่วงใยท่าน นายอำเภอท่านปลัดอาวุโสนะครับท่านชโนกรนะครับได้พามานะ
ว่าหยุดรถไฟนี่ ใช่ไหม
แล้วลงอีก แล้วลงอีกคือพี่น้องเรานะครับของเรา
จุดสิ้นสุดครับ
จากทางแยก
มีคนอื่นมาไหมครับพี่น้อง มีแม่บ้านเราทั้งหมดใช่ไหมครับพี่น้อง เราผมในตัวแทนนะครับเป็นผู้นำมวลชนนะครับ
รถไฟรางรถไฟซึ่งการรถไฟบอกว่ามีระยะทั้งหมดแปดกิโลเนี่ย ในความจริงนะฮะ นะครับซึ่งมีความแตกต่างกับ ที่การรถไฟแสดงสิทธิ์ ของการรถไฟ
เราต่อสู้เรื่องรถไฟ พี่น้องรุ่นเก่าๆนะครับคงจะจำผมได้ส่วนรุ่นใหม่ไม่ต้องมาจำผม เพราะเรื่องครับ
สวยครับสวยครับ
ในวันที่ ยี่สิบ พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ไป เคารพ ที่สู้กับรถไฟนะครับ ไปยื่นให้ท่านข้างบนโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับพี่น้องคงจะไม่เชื่อว่า ซึ่ง ไม่แน่ใจว่า หน้าตาขนาดผมจะได้ขึ้นไปที่โรงแรมรัตนโกสินทร์หรือไม่ อันนี้ไปพร้อมกับแม่บ้านที่เคารพศพ เสด็จย่าในที่สวรรคตปีวันที่ยี่สิบ
สารกับพี่น้องด้วยนะว่า
หลุมหินที่ชาวบ้านทุบหินกระเทาะหินมาขายให้กับ การรถไฟครับจะเดิน
นายสวัสดีครับ เออเออสวัสดีกล้วยครับ
การรถไฟนำชี้โทษค่ะการรถไฟนำชี้ค่ะ ของสีเส้นสีแดงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อีก นี่ห้าหนึ่งหนึ่งสองห้าสองเก้าและสองห้าเจ็ดนะคะที่ตอนนี้เราดำเนินการจัดสร้างนะคะเป็นมาตรส่วนสี่พันแล้วก็ทำการอ่านแปลแนวทางรถไฟนะคะปีสองห้าหนึ่งหนึ่งก็กลับยาวกลับมานะคะเป็น หกจุดสอง กิโลเช่นเดิมนะคะแล้วก็ในปีสองที่เราดำเนินการอ่านแปลเรียบร้อยเนี่ยมันซ้อนอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดแล้วก็มีการลงค่ะแล้วก็มีการว่าปรากฏเห็นอยู่ในภาพถ่ายเก่านะคะส่วนเส้นสีแดงทั้งหมดจะเป็นเส้นที่มา
ว่าเขาไปทำอะไร เหมือนก็ก็แต่งงานไปแล้วก็ได้เมียไปแล้วก็จะไปทำเรื่องเขาสิ ไม่เกี่ยวเป็นเป็นเชื้อชาจีนเชื้อสายจีน
เรียบร้อยเรียบร้อยครับครับ ครับสวัสดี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 ครับ
ไม่ยับไม่น้อยก็บอกเขาไม่เห็น
โอ้ อ๋อ อันนี้อยู่ไหนเนี่ยอยู่ สำเนาโฉนด ที่เหลืออยู่แบงก์หมดแล้วนะ อยู่ธนาคาร
ที่มามามานั่ง ฉันไม่ได้เอามาค่ะทุกทีก็ใช่ค่ะ
จนได้โฉนดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้หลักการก่อนนะ ตรงท่านดีเนี่ยท่าน ไม่ไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์นี่
ตั้งแต่พ่อของคนนี้อยู่เลยค่ะเนี่ยที่ตรงนี้ พ่อของคุณตาเอสนี่อยู่ค่ะ
สาวอยู่แม่กี่ปีแล้ว
ก่อนสองสี่หกสอง
สู้ไม่ได้เลย
อันนี้สิบเอ็ดแปลงอีตรง
อันนี้อันนี้อันนี้เรามีหลักฐาน
แปดครับใช่ไหม
ครับคุณยายให้สื่อดูเลย
ได้มาจากไหนเนี่ยยืนใกล้ๆท่านรัฐมนตรี
คุณยายให้สื่อดูเลยครับ
เดี๋ยวจะบอกยาย ฝั่งซ้ายด้วยนะครับ
ยายหันมานี่หน่อยหันมานี่ด้วยเออ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมาก
วันนี้จะได้รู้ทันทีเนาะ